อ่ะโอเค อันนี้ก็จะเป็น คาร์ดที่เขาเลือกสุ่มมาให้เลยตั้งแต่แรกนะ ถ้าเราไม่เอาก็คือเรากด อ่า random size นะ เอ้ย พูดผิด random size นะครับ
มันจะมีเสียห้าร้อยกับ random อ่ะ
เออแล้วก็ random แล้วก็จะเป็นคาร์ดอื่นนะครับ คาร์ดอะไร sniper ก็จะมี skill พิเศษของ sniper จะเปลี่ยนได้แค่ครั้งเดียวนะฮะ ต่อเงินหนึ่งร้อยโกบ้างของมันอ่ะ
ร้อยโกห้าร้อยโก
เออ แล้วแต่
แล้วแต่
นะครับ แต่ถ้าห้าร้อยโกเราจะเลือกได้นะฮะ จะเลือกคาร์ดได้
ใช่
นะครับอ่ะ ได้ให้ดูกันนี่ นะครับนี่ก็จะเลือกคาร์ดได้เนี่ยนะครับ ตามนี้จะเราจะใช้อะไร
The game will begin shortly.
เล่นมักนีแล้วกันอ่ะ โอเค
ใช่ Soldier getting Soldier มาแล้ว ผมรู้แล้วไอ้ตัว driver มันคืออะไรพี่เจมส์
มันคืออะไร
มันคือการเรียกรถโง่ๆออกมาแล้วขับหนีพี่
เออประมาณนั้นแหละ
ตอนแรกก็งงอ๋อนึกว่ามีรถในเกมให้ไม่ใช่ <laughs> ต้องเรียกออกมาเอง
อ่ะโอเคหลักก็กับเกม
เอาเหลือสองคนเหรอ
Battle Royale ทั่วไป
Defensive aiming required.
กันสองคนแหละ ง่ายดี
ดูโอดูโอ
ที่พูดที่พูดก็พูดเลย เรื่องของโดดร่มนี่พูดยากนะ บอกตรง กะยาก ลงนี่เลยก็ได้
อะไรเนี่ย
คนลงตามมา มันไปลงในเมืองนะ
น่าจะลงในเมืองพี่
มันลงในเมืองลงนี้
มันลงใกล้ๆพี่ตวงน่ะ
เออเห็นแล้ว
นี่ผมลงนี่นะ หลังนี้หลังนี้
ข้อเสียของข้อเสียเลยคือมันกระโดดแล้วมัน
โอ้ทั้งหมู่บ้าน
ดังมากๆ มีอะไรก็ได้โกยมาก่อน
เอเค
คาบปืนก่อนนี่แหละจะคาบได้ นะครับ อย่าลืมโหลดกระสุนด้วยนะครับ เมมบ้านี่ไม่โหลดกระสุนคุณลำบากนะครับ ใช่ไหม
Yes เหมือนเมื่อกี้ลืมโหลดกระสุนโดดไปอย่างเท่เลย
โหลดไม่ทันรอ
เวรกรรมป๊อกป๊อกโอ้มอบเลย
Car ninety-eight K, upgrade acquired.
มีตะโฮโลเอาไหมกูทำไมวะ
มันอยู่ฝั่งนู้นนะถ้าจะไม่ผิด
ใช่มันอยู่ฝั่งนู้น
มันก็ต้องมาหาเราเนี่ย
โอ้เจ็บ เก้า
ดีมาไปอันนึงก็ เมดคิด
ยาสักอันไม่มี เป๋า เก็บเออชอบดี
ใช้ จี สาม แล้วกันนะมันไม่ไม่ค่อยคุ้ม
อีสามมันยิงทีนั้นมันโอเคเนาะ
Headstrong acquired.
ตกใจ
โอ้
ไปซัดมันเลยไหม
ได้นะ อยู่ในเมืองอ่ะไม่รู้อยู่ไหน คือไอ้ซัดได้ไม่กลัวกลัวเดียวคือไม่มียาเนี่ยแหละปัญหา
รอมัน
อะเอาไหม โอ้โห
ถ้ามันไม่เดินมันน่าจะดักเราแหละ
นี่กระเป๋าเขียว
นี่
Survival bonus.
มีอย่างวะยังนี่วะ สีเขียว โชคดอก โชคดอกไม่เอา เฮ้ยใครตีอ่ะ
นั่นแหละ
ตีใช่ไหม
เนี่ยปืนเขียวไม่เอาไปอะปักโฮอะ
มันเขียวหมดแล้วที่มีอยู่เนี่ย
ถ้าเป็นพับจีเกมอื่นที่โดดเข้าบ้านไป
อืม
ไม่เก็บ หลอนเพื่อนเลยนะ
เสียงเท้าหลอนจริง คือมัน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 ไม่รู้เลยว่าบางทีศัตรูหรือเพื่อนไง ถ้ามันเดินอยู่ด้วยกันอะ
นั่นแหละประเด็น
ฟังแยกไม่ออก
ไม่รู้ว่าเพื่อนหรือศัตรู
ออกมาแล้วเนี่ย ครับ สีฟ้า
ปืน เอ เค ก่อนหนึ่งละ เอา เอ เค สีเงินจัดไปลูก สีน้ำเงินจัดมา
เกอร์ ไวโค้ด
เขียวอ่ะ เกาะเขียวนี่หว่า
Survival bonus.
ไปบวกเขาแล้วแม่งก็เจ็บตายอยู่ดี
ประเด็น โอ้โหคาฟ้าจัดไปลูกชาย
อันนี้ไม่ใช่ สีขาว มาขนาดนี้แล้วก็ใช้นี้แล้วกัน
โหลดที่โหลดปั๊บเขาให้ ไปไม่มีอะไรเสียแล้วพี่ไป
ไป บวก
เอ้า โอ้โหข้างหน้านั่นไงนั่นน่ะ supply นั่นน่ะ ดูด้วยนะ โอ้โห
ไป ตามจับมา
ของดี
Personal supply has arrived.
เสียงอะไร
เครื่องบินนั่นแหละ
บิน
นี่พี่เจมาเป็น เอ เค แล้วล่ะ สองพันสอง
เอ เค เหรอ
เออ เอ เค เนี่ย
เปลี่ยนอะไรดีวะ เอส เค เอส เหรอ
แล้วแต่เลย
เปลี่ยนนี่นะ ไป ข้างหน้าสี่สิบหกมีของ
เสียงปืนอยู่หลัง
ไปไป let's go let's go ดูกล่องเหล็กโง่
เขาเนี่ย
วอต ลูกซอง โอ้โห เนี่ยไม่ให้ฉันทำไม โดนยิงจากไหน
ผมได้ยิงศัตรู ดาวไปหนึ่ง ปัดไปละ เหมือนมีคน เอ เอฟ เค อ่ะ
จะคราฟของมันอัลติเนตหนึ่งก็ได้แล้วมันบอกอยู่ข้างล่างเมื่อกี้เนี่ย
อ่าใช่ใช่ ครับก่อน
อ๋อมีสีม่วงด้วยแล้วก็เป็นสีส้ม
Yeah ที่เพื่อนมัน เอ เอฟ เค แน่เลยเมื่อกี้
ก็น่าจะนะ อินสปีด อย่าลืมเปลี่ยนกระสุนทุกครั้งนะครับไม่งั้นท่านจะกับนอนแน่นิ่งได้
มีปุ๋ยกันบ้าง
แล้วแปดทีม
ยิงใครวะ
Let's go
หัว
Let's go อันนี้อะไรของใคร
อยู่ข้างหน้านะไม่รู้อยู่ไหนศพไปแกแล้วยิงมันเนี่ย
ศพเขียวมีอะไรบ้างไม่มีอะไรเลย
เนี่ยเราอยู่ในหมอก
เดียวมา ตกใจ
ใจเย็นนะฉันเอง นี่ว่าหินเปลวหินอัปเกรดปืนว่ะ
Survival bonus.
Survival ตรงเนี้ยขอบเว้ยพี่
อืม
ประเด็นคือจะเล่นยังไง
เฮ้ย
ไหนอะ
ยืนนิ่ง
First blood.
มีของเหรอ
เดี๋ยวไปดิ
เป๋าไปเลย เองกันเหรอวะ
เฮ้ยตรงนี้เออไม่มีไม่ เฮ้ยมีเดินมานะ ตามทีกูนี่ในหมู่บ้านเลยนะ
มา
โอ้เมื่อกี้ไม่มีอะไรบ้าง
ไม่มีของตามนี่
ไม่ได้เช็คไงผมไม่ได้เช็คดู มีกระสุนไม่นี่ปะ มีลูกเขียวเลยเหรอวะโอ้โห ครบจริงๆ น่าจะเพื่อนเหมือนเมื่อกี้แหละที่ผมยิงไปแหละ
ยืนนิ่งอะนะ
เออ น่าจะเพื่อนเมื่อกี้แหละ เดี๋ยวได้กระสุนคุณเจอ first aid ขอบคุณมากครับ ป้อม ในป้อมซองดีๆจะไม่มีใครเลยแล้วเนี่ยโอ้
เหลือหกทีม
ไม่มีใครจะคิดจะเดินเข้ามาจริงเหรอ ประเด็นหกทีมมันมีหาอะไรบางที
นั่นแหละ
ไอ้หกทีมไม่ไม่ไปหา วิถีแบบ ต้องมาวิถีซุ่มโจรอีกใช่ไหม
ไปไปไป
F สองพันมี F สีพอง F สองพันอุ้ย
Survival bonus.
F สองพันสีส้ม
วงบีบอะ
Quick fix acquired.
ก็ต้องเข้าอะ
ลูกเฉยไม่ใช่ลูกเขียวไม่พอ เดี๋ยวฟาร์มนี่เหรออะไรพี่ได้
วงมันเจ็บนะบอกไว้ก่อน <laughs> ไม่ใช่เจ็บมันบีบเร็ว
เสียบเลย
สุดครับ จะทำอะไรกันนะ
ตอนเสียงตีนเพื่อนนะแม่ง
หลอนไง
ไหนว่าวิ่งเถอะพี่เฮียแม่งตึกเฮีย
โหบ้านหลังนั้นมา
นี่แหละ พี่อยู่แค่นี้เองพี่เอ้ย ไม่รู้เราคุณยึดบ้านไปเลย ไม่อยากยึดกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คอยู่แถวนี้ airdrop อะเห็นปะ
หืมไม่มีเสียง
ไม่โอ้โหคนไม่อยู่แถวเนี้ย เนี่ย ถอนไปหมดแล้วนะ เฮ้ยนู่นนู่นเจอแล้วเจอแล้วคนอยู่นู่น
ไหน
โอ้โหอยู่สองเลข mark สองอะ เข้าบ้านหลังนั้นละ
ไม่เหลือหกตี้นะ
เออหกตีพี่ดูวงแม่งกว้างไหมล่ะ ประเด็นเนี่ยหลังเราเนี่ยแหละ
คอปเตอร์มาแล้ว
เข้าบ้านก่อนดีกว่าวะ เพื่อความปลอดภัย
เพื่อปิดประตู
ปิดดีพี่ไม่ปิดก็ชิบหายดีครับ
สดังลั่นเลย
ปาดามีไม่เข้ากลัวเขาไม่รู้ใช่ไหม
เชี่ย
สำคัญสุดในชีวิตกู first aid นั่นแหละมา อุ้ยนี่ไง เนี่ยนี่ละสิกูกลัวอย่างนี้นี่แหละ
เฮ้ย
First aid first aid เอา first aid ก่อน
ตกใจ <laughs> หลอนเสียงเท้าลีเลย
ได้เลย ไม่หลอนหมดแล้วเนี่ย เน็ตนี่มาเอาเอาไม่เอาเอานี่มาเออ ไปพี่เข้าข้างหน้าเนี่ยมา ค่อยๆเข้าค่อยๆเข้าค่อยๆไป กูควรจะอยู่โซนไหนของจักรวรรดิบ้านกูดีวะเนี่ย ตัดกันแล้วนี่หว่า
เหลือห้าตีอะ
อุ้ยพี่นี่ของเพียบเลยเนี่ย
airdrop ด้วยไง
เออสิครับ <laughs> เอาก่อนเร็ว
มีอะไรมั้งเนี่ย แฟต เอ อาร์ ดี อาร์ เอาใส่เข้าไป เชิฟแพด
อยู่นี่อยู่นี่
เป็น ดี อาร์ สีนี้ไม่ชอบ เออ ไม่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 
Survival bonus.
ข้างหน้าอุ้ยเหี้ย
อยู่ไหน อยู่ไหนวะ
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้น่ะ
ปิง
แถวนั้นน่ะ พอดีหา เหี้ยแม่งโล่งด้วย หมอบก่อน นี่ไม่ได้ยิงมาจากด้านหลังรู้รู้ยิงมาจากด้านหน้าเมื่อกี้
ไม่รู้เลยก็สุดทิศทางมันยิงมาทางไหนไม่รู้
ไปละ แต่เหลือสี่ทีม เหลือพวกมึงกับกูเนี่ยแล้วกูจะรู้ไหมว่าพวกมึงอยู่ไหน
เออต้องเข้าว่ะ
กูถือปืนก่อนกูถือปืนก่อนเดี๋ยวกูมาเจอ
บังบังคับเข้า
surprise motherfucker นี่อยู่บนเขาว่าได้เปรียบฝั่งนู้นน่ะ กลัววิ่งไปแม่งอยู่เขาเนี่ยแหละพี่
ไม่มันบีบเรามาแล้วนะ
ใช่ไง วันนี้ก่อนนะพี่โอ้โหบนเขาจริงด้วยว่าแล้ว เขาจริงด้วย คนอื่นอยู่ข้างหน้านี่เลยพี่ ไปพี่ไงก็ต้องเข้าละ อยู่ข้างในอ่ะ พี่ตัดไปเลย
ของเราอะ นู่นนู่นนู่น
ไหน
นู่นบ้านเล็กบ้านเล็กบ้านหลังเล็ก
โอเค
เห็นป่ะตรงไอ้สีเขียวเล็ก
อ่า พี่อยู่เนินล่างมันจะเสียเปรียบพี่
ๆก้อนหินก้อนหิน
Survival bonus.
เอาลงนี่อีก
ขวา
ถอยนี่ถอยมานี่ถอยมานี่ นี่นี่ ตรงนี้เป็นหลัก
อยู่นี่อยู่นี่ ปล่อยมันบวกไปก่อน
เออมันยิงกันหน่อยแล้ว นะหามุมก่อน ตกเหี้ยดี
อยู่นี่ วิ่งมาเลยนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วนั่นเขา
เหลือแค่ทีมเราทีมมันละ มัน
โหลดกัน
มันน่าจะเหลือตัวเดียว
อยู่ไหนว่าปัญหาเนี่ย
อยู่นี่ ตัวนึง ตัวเดียวตัวเดียวนะสองตัว อยู่นี่อยู่นี่
มองไม่เห็นแม่ง พี่เจมานี่พี่เจมานี่พี่มานี่มานี่
ถอยไม่ได้ถอยถอยมันไม่คุ้มแล้วมั้ง
มันนี่ไม่ไม่ไม่ตรงนี้วงพี่ไปงั้นไม่ได้มันต้องมาหาเรา มันต้องมาหาเรานะมันวิ่งอ้อมมาแล้วน่ะ
เจอไหม
เจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ไหนวะน่ะ
อยู่หน้าอยู่หน้าอยู่หน้า โอ้ยไม่ตายเย้ยแม่งปืนแม่งดีแรงเกิน ปืนน่าจะเต็ม ตียิงไม่ตาย
โอ้โหยัดไม่ตายเลย
เออ เย้ยปืนแม่งเต็ม
ก็อย่างดี
เหี้ยปืนแม่งเต็ม
น่าจะปืนทองแล้วมั้งเลย
น่าจะเต็มอะ ฟาร์มมาขนาดนั้นมันเก็บกี่คนนะพี่เต็มยศเนี่ย
ว้า
แปะ ยิงมันไม่โดนเฉย